สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งพามาเที่ยวร้านบรรยากาศดีๆมากๆเลยนะ คือร้านเลิฟคาร์ฟนะ เพราะว่าร้านนี้ ดังมากๆ และสวยงามมากๆ อันนี้คือโซนด้านหลังนะครับ แล้วก็มีลานจอด อ่าเยอะพอสมควรนะครับ เนี่ยนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศร้านจะเป็นไงคุณหนึ่งยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ ต้องไปดูครับ ไปครับ อันนี้เราจะเดินเข้าไปดูบรรยากาศในร้านนี้นะครับ ร้านจัดได้อย่างสวยงามมากๆนะครับ มีมุมหลากหลายเนาะ โอ้โห ใหญ่มากทุกคน ดูฮะ โอ้มีมุมนั่งเยอะนะ ถ้าร่มหน่อยตอนตอนเย็นตอนเย็นเนี่ยผมว่าน่าจะ ได้ทุกมุมอ่ะ เป็นร้านอาหารด้วยนะครับ เป็นคาเฟ่ไปด้วย แล้วก็ได้ เห็นปลาคาร์ฟด้วยนะครับ เหมือนจะเป็นสวน เหมือนสวนสาธารณะสวยสวนดอกไม้ไงสวยๆอ่ะนะครับ แต่มีมุมนั่งหลากหลายอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเข้าไปดูครับ นี่คือบรรยากาศในร้านนะทุกคน อืม ตัวนี้สวยมากทุกคน มีน้ำตกด้วยจำลองนะครับ แล้วก็มี ไอเขาเรียกว่า ควันน้ำแข็งอ่ะนะครับ มีซุ้มนั่งเป็นซุ้มซุ้ม อ้าวสวยมุมนี้สวยมากเดี๋ยวถ่ายรูป อ่าถ่ายรูปหน่อยค่ะ ตรงนี้ถ่ายรูปสวยมากทุกคน มีปลาคาร์ฟด้วยนะครับเดี๋ยวนะครับ เริ่มมาแล้ว โอ้มาแล้วปลาคาร์ฟเต็มเลยฮะ ตื่นเต้นมาก เป็นปลาคาร์ฟทั้งนั้นเลยนะครับ จะให้อยู่ซุ้มนั่งก็ได้นะติดมีตาข่ายหมดเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบรรยากาศ น้ำตกกันฮะ อืม โอ้สวยมาก เนี่ยน้ำตกครับทุกคน โอ้สวย สวยจริงๆครับทุกคน อืม สวยไม่แพ้ลาลิต้านะครับคาเฟ่นะ โอ้ ไกลๆครับ ข้างล่างยังมีปลาคาร์ฟนะครับ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆครับทุกคน เนี่ยปลาคาร์ฟครับ สวยงาม อืม ถือว่าเป็นมุมสวยมากๆนะครับ เหมือนอยู่กลางธรรมชาตินะครับ ประมาณนี้นะทุกคน มีซุ้มให้นั่งถ้าไม่มีซุ้มนั่งก็มานั่งตรงนี้ได้นะครับ สแตนสั่งอะไรคะ
ใช่อยากนั่งฟัง ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอเขานั่งเสร็จก่อน
ตอนนี้สั่งข้าวนะครับ เมนูข้าวก็มีหลากหลาย
ใครอยากได้เมนูอะไรบ้าง ลาลาลา
ตอนเราจะสั่งให้พ่ออันไหนนะ อันไหนนะคะอันนี้
เอาหมดเลย
เอาหมดเลย ขอสแตมเลือกหนึ่งอันค่ะเอาไหนฮะ
เอาหมดเลย
เอาข้าวผัดจานเล็กสอง หมูอ่ะ
ตอนนี้สั่งข้าวผัดครับ กินข้าวมื้อเที่ยงก่อนนะ ของน้องเชอแตมก็ข้าวผัดเหมือนกัน
อ่าหนูกินข้าวก่อนแล้วค่อยกิน
อืม
โอเคนะ
สนุกไหมคะ ปลามีกี่ตัวเอ่ย โอ้เยอะมากเลย เห็นปลาคาร์ฟเลยครับ นี่คือมุมเด็กนะฮะ มีหลายโซนจริงๆครับที่ร้านนี้นะครับ สวนหย่อมสวน นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับไปกินโซนด้านนอกได้นะครับ <laughs> ตกเลยอ่ะ <laughs> อันนี้คือโซนด้านหลังนะครับทุกคน เป็นบ่อปลา นะครับ อีกหน่อยผมว่าน่าจะทำเป็น ซุ้มนั่ง เพิ่มแน่นอนนะครับ บรรยากาศด้านหลังเนี่ยเหมาะสำหรับ ทำเป็นซุ้ม ทานกับข้าว เหมือนในร้านเลยนะครับ ไม่แน่อาจจะมีแบบ ตกเบ็ดได้ด้วยไม่รู้นะครับ สวยดีแค่ดูทางเข้าก็สวยแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครที่มีโอกาสก็อย่าลืมมา แวะมาหาทานข้าวกินน้ำเย็นๆบิงซูก็มีนะฮะ มากับกิจกรรมครอบครัวได้นะครับที่ ตรงนี้นะครับ ครับเลิฟเลิฟคาบนะฮะ อ่าอันนี้คือโซนด้านหลัง รถจอดนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับจะไปไหนก็คอยติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ